ตรงนี้ด้านบนใช้เป็นหลังคาไฟเบอร์กลาสนะครับ เป็นลอนของเมทัลชีทแต่เป็นไฟเบอร์กลาส ตรงนี้จะมีอายุการใช้งานที่นานกว่าแผ่นใสแบบสมัยโบราณนะอันนี้นะครับฐานรากอย่างที่ผมบอกลงเป็นไมโครไพล์นะครับ ก็คำนวณตาม load น้ำหนักแล้วก็ตามจำนวนต้น
อ๋อดูใน YouTube
ครับ
แล้วก็หนึ่งต้องการช่างที่ไม่ทิ้งงาน
ไม่ทิ้งงานเลย
ใช่กลัวกลัวกลัวเรื่องทิ้งงานคุณพูดได้เต็มปากนะวัสดุของแสงทองตรงตามปก
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาตรงตามปก
ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน เดอะริชโม ชัยพฤกษ์วงแหวนหลังนี้อีกแล้ว หลังนี้นะครับต้องบอกต้นคลิปเลยนะครับว่าเราทำเสร็จไปแล้วประมาณสามเดือนกว่าๆคุณผู้ชมในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราจะมาตรวจงานกันมาดูกันว่าผ่านไปแล้วสามเดือนกว่าเกือบสี่เดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมคลิปแรกนะครับผมถ่ายงานหน้าบ้านไปนะครับหลังคาหน้าบ้านบังเอิญท่านเจ้าของบ้านอยู่แล้วก็ขอแบบขอสัมภาษณ์หน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับโอ้ยิ่งสัมภาษณ์ยิ่งสนุกนะครับใครยังไม่ดูย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับว่าเราโดนขนาดไหนนะครับหลังนี้หลังเดียวกันนี่แหละนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะพาไปดูงานหลังบ้านคุณผู้ชมงานหลังบ้านเนี่ยจะเป็นการลงเสาเข็มไมโครไพล์แล้วก็ทำห้องครัวเป็นลักษณะของทาวน์โฮมหลังมุมนะครับวันนี้พลาดไม่ได้เลยแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าใครที่เคยดูคลิปแรกนะนี่เลยนะครับหลังนี้นะครับนี่เลยเป็นงานของบริษัทเราเหมือนกันนะครับซึ่งเพิ่งเสร็จไปนะครับเรายังไม่ได้มารีวิวนะหลังที่มีกังหันสีฟ้าเนี่ยนะครับนะครับ สีเหลืองแดงนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับจะขออนุญาตท่านเจ้าของบ้านไปถ่ายด้วยนะก็ถ้าท่านเจ้าของบ้านดูคลิปนี้อยู่ก็ ไลน์เข้ามาได้นะครับว่าสะดวกวันไหนนะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าหลังนี้นะครับพลาดไม่ได้อย่างเด็ดขาดนะครับสำหรับหน้าบ้านที่ถ่ายไปและเดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้านนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตามมาเลยครับ ตรงนี้นะครับเป็นทาวน์โฮมหลังมุมอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่มี space นะครับระหว่างตัวบ้านกับรั้วเนี่ยตามกฎหมายเขาจะให้ที่สองเมตรอยู่แล้วโดยประมาณนะสองเมตรขึ้นไปนะครับส่วนตรงนี้เจ้าของบ้านเลือกที่จะปูหญ้านะครับหญ้าตรงนี้ก็น่าจะไม่ค่อยได้น้ำเท่าไหร่ นะครับแดดมันแรงมากๆสำหรับหลังนี้เนื่องจากตรงนี้เนี่ยไม่มี facade หรือไม่มีระแนงบังเลยคุณผู้ชมเนี่ยเป็นรั้วเป็นรั้วปกติเลยเห็นไหมถ้าจะให้ดีนะครับก็ปลูกต้นไม้บังได้แต่ถ้าปลูกต้นไม้รากมันอาจจะไปโดนรั้วโครงการตรงนี้ต้องระวังหรือถ้าจะให้สบายใจก็ต่อเสาขึ้นมาแล้วก็ทำระแนงช่วยได้เลยเลยนะครับช่วยได้แต่ถ้าใครบอกว่าทำแค่ระแนงแล้วฝนจะเป็นยังไงก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันถ้าใครชอบเปิดโล่ง outdoor ก็ทำแต่ระแนงก็ช่วยบังแดดได้หรือถ้าคุณอยากให้จบๆเลยก็ทำหลังคาไปก็ได้ถ้าคุณแบบว่าไม่ได้กลัวมันทึบนะถ้าใครชอบแบบโปร่งๆก็เอาแต่ระแนงก็ได้นะครับอย่างตรงนี้นะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าอาจจะมีข้าวของมากองแล้วนะครับเนื่องจากตรงนี้ ท่านเจ้าของบ้านอยู่ไปแล้วเกือบสี่เดือนในส่วนตรงนี้ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับส่วนมากก็วางแทงน้ำนะครับวางปั๊มน้ำนะครับในส่วนตรงนี้แล้วก็ส่วนของตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านเอาเครื่องซักผ้ามาวางนะครับก็เอาผ้ามาคลุมจริงๆเครื่องซักผ้าเนี่ยวางภายนอกได้นะมันไม่ได้พังนะครับและตรงนี้ก็ทำเป็นระแนงโป่งซึ่งระแนงโป่งตรงนี้เนี่ยข้อดีของเขาคือช่วยระบายอากาศช่วยทำให้ตรงนี้มีความเป็นส่วนตัวประดับตกแต่งสวยงามและตรงนี้คุณผู้ชมนี่แขวนต้นไม้ได้ด้วยนี่นะครับเอากล้วยไม้มาแขวนประดับตกแต่งได้หมดเลยคุณผู้ชมตรงนี้คือข้อดีของระแนงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตรงนี้ด้านบนใช้เป็นหลังคาไฟเบอร์กลาสนะครับเป็นลอนของเมทัลชีทแต่เป็นไฟเบอร์กลาสตรงนี้จะมีอายุการใช้งานที่นานกว่าแผ่นใสแบบสมัยโบราณนะตรงนี้ข้างในมันคล้ายๆใยแก้วนะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่ามันเหนียวมากๆแล้วก็ทนมากๆด้วยนะครับแผ่นไฟเบอร์กลาสตรงนี้สามารถใส่หนึ่งแผ่นก็ได้หรือใส่เต็มๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าใส่เต็มๆแบบนี้ก็จะร้อนนะครับตอนนี้ผมพูดผมก็จะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะต่อมาคุณผู้ชมตรงนี้เป็นประตู นะครับแล้วก็ติดตั้งอันนี้ด้วยมีโช้คด้วยคุณผู้ชมมีมีโช้คด้วยเห็นไหมอ่านะครับก็สามารถติดได้นะครับตรงนี้ก็ค่าใช้จ่ายก็จะแพงกว่าปกตินิดนึงนะครับถ้าจะใส่โช้คนะก็จะมีบวกค่าโช้คหน่อยแล้วก็เฟรมตัวนี้ก็จะเป็นเฟรมตัวใหญ่นะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือถ้าใครบอกว่าอยากได้กระจกสไลด์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วแต่คนชอบนะตรงนี้ก็ถ้าไม่ทำสไลด์ตรงนี้เราก็ก่อผนังเป็นอิฐมวลเบาฉาบเรียบทาสีให้นะครับเดินมาด้านในคุณผู้ชมเดินมาด้านในตรงนี้จะสังเกตนะตรงนี้จะเป็นธรณีเป็นสอง step แล้วนะครับแล้วก็เก็บงานกระเบื้องให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำจากภายนอกนะครับล้นเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับตรงนี้เราก็ต้องทำธรณีให้นะครับเดินเข้ามาในห้องครัวตรงนี้เป็นพื้นห้องครัวนะพื้นห้องครัวตรงนี้คุณผู้ชมลงเสาเข็มเป็นไมโครไพล์นะครับระยะเวลาผ่านไปเกือบสี่เดือนตรงนี้นะครับผมยังไม่เห็นเลยนะครับว่ามีรอยแตกร้าวแต่อย่างใดนะครับพื้นยังแน่นอยู่เลยระยะนะครับระหว่างตัวบ้านนะครับกับทางห้องครัวเนี่ยก็ยังมีการประสานของยาแนวนะครับยังไม่มีการแตกเลยนะครับตรงฝ้านะครับยังไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของไมโครไพล์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเกินครึ่งนะครับที่เราได้งานมาเราแนะนำให้ลูกค้าใช้ไมโครไพล์หมดถ้าลูกค้ามีงบนะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่มีงบประมาณใช้เป็นหกเหลี่ยมได้ไหมตอบเลยว่าได้แต่ลูกค้าจะต้องทำตามที่เราแนะนำยกตัวอย่างเช่นการทำเคาน์เตอร์ครัวต้องทำระยะตามที่เรากำหนดเพราะว่าน้ำหนักของเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยจะจะกดทับตัวโครงสร้างของฐานล่างเนี่ยทรุดเร็วขึ้นนะครับตรงนี้อันนี้คือทำ over spec นะ over spec คือเขาลงไมโครไพล์เขาจะเอายาวเท่าไหนเอาใหญ่ขนาดไหนทำได้หมดอันนี้คือ over spec แต่ถ้าจะเอาในสเปคของเราก็คือถ้าเป็นเคาน์เตอร์ตัว I ก็ไม่เกินสามเมตรถ้าเป็น L ก็สองเมตรคูณสองเมตรสี่สิบโดยประมาณครับถ้าเป็นลักษณะของเคาน์เตอร์ครัวสำหรับทาวน์โฮมแล้วก็ลงเสาเข็มหกเหลี่ยมคุณผู้ชมอย่าไปทำใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ที่ปูกระเบื้องผนังก็ปูให้เฉพาะระยะเคาน์เตอร์อย่าไปปูเต็มอันนี้ห้องนี้ปูเต็มหมดเลยนะครับพอปูเต็มหมดเลยก็แนะนำลงเป็นไมโครไพล์เถอะแต่ถ้าใครบอกว่าไม่เอาปูเฉพาะเคาน์เตอร์ก็ได้อะไรก็ได้ขอให้ประหยัดงบลงเป็นหกเหลี่ยมผมแนะนำให้ได้แต่ปัญหาคือมันอาจจะมีรอยแตกร้าวตรงฝ้าบ้างตรงผนังบ้างก็คือรอยที่มันจะแยกส่วนระหว่างตัวบ้านนะครับกับตัว ฝาห้องครัวจะแยกออกมา ตรงเนี้ยไม่ต้องห่วงเต็มที่ก็ผมมองนะประมาณสักหนึ่งเซนน่ะคุณก็เอายาแนวเอาโฟมอะไรอุดได้นะครับแยกแค่ตัวบ้านแต่ถามว่าถล่มทับลงมาไหมไม่ไม่แน่นอนอันนี้การันตีไม่ถมไม่พับไม่ไม่พับลงมาไม่ทับลงมาทุกสิ่งทุกอย่างไม่พังก็แค่แยกออกมาตรงนี้คุณก็เก็บงานเอาอ่ะงบประมาณของเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับโอเคอ่ะเรามาเล่าหลังนี้ให้ฟังกันดีกว่าหลังนี้นะครับฐานรากอย่างที่ผมบอกลงเป็นไมโครไพล์นะครับก็คำนวณตามโหลดน้ำหนักแล้วก็ตามจำนวนต้นอย่างหลังนี้หน้ากว้างหกเมตรด้านข้างสองเมตรเป็นแปดเมตรนะครับแปดเมตรแล้วก็ลึกเนี่ยลึกตรงนี้นะครับจากตัวบ้านจนถึงรั้วสองเมตรนะครับก็ตีไปแปดคูณสอง แปดคูณสองผมจะบังคับให้ลงหกต้นโดยประมาณหกต้นเป็น ไอสิบแปด อยู่แน่นอนแข็งแรงแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยคุณผู้ชมพอลงเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาทำเรื่องของระบบพื้นละจะเป็น footing นะครับจะเป็นคานนะครับแล้วก็จะเป็นเหล็กพื้นนะครับแล้วก็การเทพื้นก่อนจะเทแล้วก็วางระบบท่อน้ำยกตัวอย่างเช่นนี่ซิงค์ล้างจานเราก็วางระบบท่อน้ำทิ้งของซิงค์ล้างจานให้ไปลงบ่อดักไขมันวางระบบท่อน้ำทิ้งของอ่าจุดต่างๆก็จะมีฝาสแตนเลสให้ครับตรงนี้ service ได้คุณผู้ชมนี่ผ่านมาเกือบสี่เดือนคุณผู้ชมมาดูสิไม่มีสนิมเลยนะฮะไม่มีนี่เห็นไหมไม่มีสนิมเลยขันน็อตได้น็อตเป็นน็อตสแตนเลสด้วยนะครับอย่างดีสเปคบริษัทเรานะครับใช้วัสดุที่ออกจากบริษัทเราเท่านั้นนะครับเราจะมี store นะครับมีคลังสินค้ามีคลังเก็บวัสดุของเรานะครับดังนั้นเราล็อกสเปคมาให้คุณลูกค้าแล้วคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับต่อมาพอเราวางระบบท่อเสร็จเราเทพื้นเราขึ้นโครงสร้างไอ้ตัวโครงสร้างตรงนี้แหละที่เราขึ้นเนี่ยก็จะประกอบด้วยโครงเหล็กนะครับแล้วก็มุงแผ่นด้วยเมทัลชีทนะครับแล้วก็บางจุดเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ลูกค้าใส่ช่อง service เป็นแผ่นใสแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้มีสองจุดเห็นไหมตรงนี้เนี่ยที่เราใส่แผ่นใสเนื่องจากนะครับตรงนี้สามารถดันขึ้นไป service ใต้ฝ้าได้เปิดใต้ฝ้าได้และอย่างคือแสงสามารถส่องผ่านได้ด้วยนะครับในส่วนต่อมาเราทำการก่อผนังด้วยอิฐมวลเบาทั้งหมดเลยนี่อิฐมวลเบาอิฐมวลเบาตรงนี้นะครับเราทำผนังแล้วก็ทำเคาน์เตอร์ด้วยแต่ top เคาน์เตอร์เราจะมีเหล็กเส้นผูกให้อีกแล้วก็เทด้วยปูนพอร์ตเลนด้วยนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงเอาเป็นว่าเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับแข็งแรงแน่นอนเป็นเคาน์เตอร์ปูนนะพอเราขึ้นเคาน์เตอร์เสร็จต่อไปก็เป็นพวกงานกระเบื้องละงานกระเบื้องเนี่ยเราก็ไล่ปูผนังไล่ปูเคาน์เตอร์ไล่ปูพื้นนะครับเก็บรายละเอียดแล้วก็เป็นการเก็บสีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราทำการวางระบบนะครับไว้ที่ผนังหรือที่พื้นหมดเลยยกตัวอย่างเช่นระบบไฟนะครับระบบไฟอ่ะระบบไฟอยู่ไหนตรงนี้เป็นตู้ไมโครเวฟตู้อบนี่ปลั๊กไฟอยู่นี่ครับปลั๊กไฟเราฝังผนังตรงนี้เลยอ่ะเห็นไหมนี่มีจุดหนึ่งนะครับฝังผนังไว้เลยนะ แล้วก็เป็นพวกระบบต่างๆนะครับในห้องครัวหรือถ้าคุณลูกค้าบอกอยากติดพัดลมนี่เรามีพัดลมดูดอากาศนะครับติดได้ติดได้นะครับพัดลมดูดอากาศติดได้นะตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งนะครับราคาแพ็กเกจของเรานะครับรวมทุกอย่างหมดเลยนะครับยกเว้นนะครับอุปกรณ์แขวนยกเว้นเตาแก๊สแล้วก็ฮูดดูดควันโอ้โห step ง่ายๆเลยอันนี้คุณลูกค้าเลือกเองรวมทุกอย่างยกเว้นเตาแก๊สฮูดดูดควันแล้วก็ตู้แขวนแค่นี้เองนอกนั้นรวมหมดแล้วหน้าบานซิงค์ล้างจานรวมให้หมดเลยแต่ถ้าไม่อยากได้หน้าบานแบบนี้นะครับอยากเปลี่ยนใหม่ นะครับของเราเป็นสีขาวนะแต่ถ้าคุณอยากได้สีโอ๊กเราจะคืนเงินให้คุณก็ไปซื้อหน้าบานเองได้นะครับวางตู้เย็นนี่ตู้เย็นขนาดใหญ่เลยนะครับก็จะมีสเปซในการวางด้วยนะครับหลังนี้อย่างที่บอกนะครับเสร็จไปแล้วประมาณสี่เดือนนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณลูกค้าดูนะครับวันนี้คุณลูกค้าพาสุนัขมาเดินเล่นสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ร้อนไหมครับตรงนี้
ร้อน <laughs> หลบหน่อย
เราเราคุยกันตรงในห้องครัวไหมครับสะดวกไหมครับ
หลบเนี่ย ได้ได้ได้
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับเมื่อคลิปก่อนหน้านู้นนะครับเราไปถ่ายกันที่หลังคาหน้าบ้านนะครับก็มีการแนะนำเนาะเป็นเสาแผงประดับกล้วยไม้เป็นไงครับใช้งานได้โอเคไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ดีมาก
ครับปลูกต้นไม้ที่หลังคาด้วย เป็นกล้วยไม้ใช่ไหมครับเป็นไม้แขวนนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ก็เลือก
เสาเข็ม
ลงเสาเข็มไมโครไพล์ก่อน
เสาเข็มไมโครไพล์เลย
ใช่
ทำไมถึงเลือกไมโครไพล์ครับ
ก็กลัวทรุดไง
กลัวทรุด
แล้วก็ต้องการระยะเวลาที่มันยาวนาน
อืม
คุ้มค่าคุ้มราคาหน่อย
ครับลงไมโครไพล์ตรงนี้ผ่านไปเกือบสี่เดือนเห็นรอยทรุดบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะยังไม่ปรากฏไม่มี
ยังไม่ปรากฏเลย
ค่ะค่ะ
ถ้าไม่ทรุดแสดงว่าหลังคาก็ไม่รั่วสิครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหลังคารั่วเนี่ยเกิดจากการทรุดตัวของโครงสร้างด้วยนะบางคนอาจจะไม่รู้นะบางคนอาจจะมองว่าช่างหลังคาไม่ดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ใต้ดินเลยคุณผู้ชมเสาเข็มถ้าเสาเข็มหกเหลี่ยมมันทรุดเร็วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็จะไปดึงหลังคาที่ติดกับตัวบ้านหลุดน้ำก็จะรั่ว
อืมค่ะ
อันนี้คือแนะนำที่เจ้าของบ้านด้วยแต่ลงไมโครไพล์แล้วหมดห่วงสี่เดือนคือยังไม่รั่วเลยเหรอครับ
ไม่รั่วค่ะ
แล้วเห็นบอกว่ามีพายุมาด้วยสามครั้งเป็นยังไงครับ
มี ลมแรงก็ไม่มีอะไร
แรงมากไหมครับ
แรงกระจกอ่ะประตูกระจกอ่ะโอ้ฝนสาดอืมแต่ว่า
ครับ ครับ
หลังคาไม่รั่ว
ไม่รั่วเลย
ใช่ขึ้นไปดูไม่รั่ว
ครับ อ๋อครับอันนี้ใช้เป็นเมทัลชีทไหมครับแล้วเวลาฝนตกเสียงดังไหมครับสมมติว่าปิดประตูหมดเลยแล้วก็ตอนที่ปิดประตูนี้ด้วยแล้วอยู่ในบ้านเสียงดังไหมครับ
ไม่ไม่ได้ยินอยู่ในบ้านไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเลย
ต้องออกมาถึงจะได้ยิน
ต้องออกมาถึงจะได้ยิน
ใช่
อ่าครับผมก็คือผลของการใส่ฝ้าแล้วก็ใส่ฉนวนด้วยเป็นฉนวนลอนแบบบางๆเนาะแต่ก็ยังไม่ได้ยินเสียงตอนอยู่ในบ้านแสดงว่าไม่รบกวนการอยู่อาศัยเลย
ไม่ อ๋อดูใน YouTube
ครับ
แล้วก็หนึ่งต้องการช่างที่ไม่ทิ้งงาน
ไม่ทิ้งงานเลย
ใช่กลัวกลัวกลัวเรื่องทิ้งงานเพราะว่าไม่มีความรู้ไงฮะแล้วก็ศึกษาจากรีวิว
ครับ อ่ะ อืม
อ่าแล้วก็มีท่านเจ้าของบ้านหลายๆหลังเขาก็ ชมอะค่ะว่าบริษัทนี้
ครับ ครับครับ
วัสดุเป็นไปตามสัญญาที่ที่ตกลงกันอ่าซึ่งซึ่งตัวพี่เองก็ทดสอบนะเอาสัญญาตามรายละเอียดอะที่น้องก็ส่งให้อะก็ไปให้คุณพ่อดู
ครับ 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 อ๋อ
อ่าคุณพ่อบอกอ่าโอเคโอเคโอเค
ตรงใช่ไหมครับ
ตรงค่ะตรงถึงบอกถึงพูดได้เต็มปากนะคะวัสดุของแสงทองตรงตามปก
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาตรงตามปก
ขอบคุณมากเลยครับ ต้องบอกว่าวันนี้เราไม่ได้นัดเจ้าของบ้านเลย เราไม่ได้เตรียมเลย คือผมมาบังเอิญมาเจอ ก็เลยขออนุญาตสัมภาษณ์เลย
ค่ะ
นะครับ ก็ขอขอบคุณจริงนะครับ ที่ confirm ว่าตรงตามปกจริง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็แบบว่าไม่ได้มีการทิ้งงานเนาะ
ไม่ทิ้งงานแล้วงานเรียบร้อย
ครับ
คือถ้าติดขัดอะไรบอกบอกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกช่างให้
บอกในกลุ่มไลน์หรือโทรไปหาครับ
ประสานงานให้ กลุ่มไลน์ของคุณพิมพ์ใจที่ฝ่ายการเงินบัญชีอะไรประสานกันค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ค่ะ
ครับผม ก็บอกไปในกลุ่มไลน์ กลุ่มไลน์ก็จะจัดการให้หมด
ใช่ค่ะ
ครับผม เรายังมีบริการหลังการขายให้อีกหนึ่งปีเต็มเลยนะฮะ
ค่ะ
หลังจากวันนี้จบงานคือวันที่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดเมษาค่ะ
วันนี้ที่เราถ่ายคือวันที่ สิบสามมิถุนา
สิบสามค่ะ ค่ะ
เกือบเกือบสี่เดือนคุณผู้ชม สามเดือนกว่า นับไปตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษา เรารับประกันให้ถึง หก เมษาปี หกหก เลย
ค่ะ
ถ้ามีน้ำรั่วอะไรติดต่อมาได้เลยครับ การันตีจากคลิปนี้เลย
ค่ะ
แต่ว่าในห้องครัวก็ถือว่าไม่ได้ร้อนจนเกินไปเนาะ
ไม่ไม่คือจริงๆอ่ะถ้าพี่อยู่บ้านพี่จะเปิดนี่ไงแล้วก็กั้นมุ้งลวดมันก็ไม่ร้อนครัวจะไม่ร้อนแต่ที่ร้อนเพราะว่าปิดไง
อ๋อ อ๋อ ปิดประตู
อ่าใช่ใช่ปิดประตูปิดกระจกมันไม่มีลมไง
ปิดประตูกระจก ครับ ครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ
ก็ขอเท่านี้ครับก็ไม่ได้เตรียมมันก็จะเขินๆหน่อยครับ
ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ จะแนะนำ
แนะนำด้วยเหรอครับ
แนะนำเนี่ยมีซอยสิบสี่ถามอยู่
โอ้ ขอบคุณมากๆเลยครับ
อีกซอยหนึ่งเขากำลังมาดูอยู่แล้วก็ถาม
ครับ ครับผม
ถามถามพี่อยู่บอกเดี๋ยวแนะนำให้
ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ฝากเอาไว้นะครับคุณผู้ชม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้คือหน้างานจริง แล้วก็ผ่านไปแล้วเกือบเกือบสี่เดือน วันที่ผมมาถ่ายก็ตั้งใจมาถ่ายรีวิวนั่นแหละนะครับ บังเอิญท่านเจ้าของบ้านเขาอยู่ แล้วก็บังเอิญขออนุญาตได้คุยกัน ก็ถือว่าเป็นการการันตีไปอีกอย่างหนึ่งนะ แล้วที่บอกว่าตรงปกตรงปกเนี่ยผมขอย้ำเลยว่าตรงจริง แล้วก็จริงใจทุกทุกหลังเลยจริงใจทุกหลังเลยนะครับ แต่ถ้าหลังไหนทำกับเราแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเครียดฉันอะไรปรึกษาได้ส่งไลน์มาได้ถามได้เลย และใน ไลน์ แอดของเราเนี่ยมี เอส ที Complain ด้วย ถ้า Project Planner ทำงานไม่ดี โฟร์แมนทำงานไม่ดี ช่างทำไม่ดี กดเข้าไปเลยครับ มีลูกค้าหลายคนนะครับถามมันเข้ามาว่าในส่วนของการติดต่อเราจะติดต่อยังไง อันดับแรกคืออยากให้ add ไลน์เลยนะครับ แอท เอส ที คอน หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด แปด ถ้า add ไลน์ไม่เป็นเลยเราสอน add ไลน์ให้นะครับ จากนั้นนะครับถ้าคุณยังไม่เป็นลูกค้ากับเรา เราจะแนะนำคุณลูกค้าแบบนี้ คุณส่งขนาดกว้างคูณยาวมาก่อน แล้วก็ส่งตัวอย่างมาก่อนนะครับ ว่าจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวแอดมินจะประเมินราคาคร่าวๆให้ ถ้าราคาพอได้แล้ว คุณก็สามารถนัดวันนัดเวลาไปสำรวจหน้างานที่บ้านได้ค่าสำรวจหน้างาน สองพัน บาท สองพัน บาทนี้ถ้าตกลงทำเราคืนให้เต็มจำนวน แต่ถ้าไม่ตกลงเราขอเป็นค่าเสียเวลาค่าน้ำมันรถนะครับ ในส่วนต่อมา หลังจากที่ Project Planner ไปสำรวจที่หน้างานแล้ว Project Planner จะแนะนำนะครับว่าจะวางเคาน์เตอร์ครัวยังไงนะครับติดตู้แขวนยังไง วางระบบเสาเข็ม ระบบน้ำระบบฐานรากทุกอย่างแนะนำหมดเลย แล้วก็ช่วยออกแบบดีไซน์ให้ด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับรวมอยู่ใน สองพัน บาทแล้วนะครับจากนั้นพอสำรวจหน้างานเสร็จแนะนำเสร็จแล้วกลับมาทำใบเสนอราคาส่งลูกค้าภายใน เจ็ด วันนะครับเจ็ดวันคุณลูกค้าจะได้ราคาแล้วก็จะมีการสรุปราคากัน และสามารถต่อรองราคาได้ขอส่วนลดได้ด้วยนะครับจากนั้นพอนัดวันเซ็นสัญญาคุณลูกค้าชำระเพิ่ม สามพัน บาทว่าจะเซ็นสัญญาแล้วทั้งหมด สองพัน กับ สามพัน รวมเป็น ห้าพัน เอาไปหักกับงวดแรกได้เลยเต็มจำนวนเราให้หักที่งวดแรกเลยนะครับหลังจากนั้นพอเซ็นสัญญาเสร็จเรียบร้อยไม่เกิน สามสิบ วันเราจะมาทำงานให้กับบ้านคุณลูกค้าเลยนะครับในส่วนของการทำงานนะครับ สามสิบ วันทำไมต้องรอนาน สามสิบ วันเนื่องจากนะครับหนึ่งเลยต้องวางแผนจัดคิวช่าง สอง ทำการสั่งซื้อนะครับวัตถุดิบแต่ละที่เรานำเข้ามาไม่ได้ที่เดียวกันนะเราไม่ได้สั่งร้านเดียวกันนะเราสั่งวัสดุเกรดคุณภาพดังนั้นจะแยกมาทีละที่ทีละที่ทีละที่นะครับตรงนี้แยกกันหมดเลยนะแล้วก็ต้องมีการ brainstorm รวบรวมนะครับประชุมกันไม่ว่าจะเป็นโฟร์แมนโปรเจกต์ฝ่าย support จะรวมกันนะครับว่าจะวางแผนยังไงเพื่อที่จะเอาช่างชุดไหนเข้าระยะเวลา สามสิบ วันเนี่ยเราจะเข้าภายใน สามสิบ วันนะครับดังนั้นเนี่ยลูกค้าไม่ต้องรอนานเราแยกช่างเป็นชุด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 นะครับถ้าเป็นช่างรื้อถอนก็รื้อถอนเสาเข็มก็เสาเข็มต่อเติมก็ต่อเติมเราดูแลให้เอาความชำนาญเข้าไปทำจะรวดเร็วมากๆถ้าลูกค้าทำเสร็จแล้ววันที่ส่งมอบงานมีให้ตรวจ defect อีกตอนที่ตรวจ defect ลูกค้าสามารถตรวจได้ตาม list รายการเหมือนคุณลูกค้าซื้อบ้านมือหนึ่งเลยตรวจตามรายการเลยจากนั้นเราทำการแก้ไขให้แล้วลูกค้าค่อยชำระงวดสุดท้ายพอลูกค้าชำระงวดสุดท้ายแล้วยังไม่ได้จบกันเท่านั้นเรายังผูกพันในอีกหนึ่งปีเต็มๆเหมือนหลังนี้หลังนี้ผ่านไปสี่เดือนเราดูแลให้น้ำรั่วไฟดับไฟไม่ติดนู่นนี่นั่นหลังคามีปัญหาอะไรดูแลให้หมดเลยนะครับตามเงื่อนไขในสัญญาตรงนี้ดูแลให้หนึ่งปีเต็มถามว่าพอทำเสร็จแล้วใน ไลน์ แอดเนี่ยนะครับคุณเข้าไปได้เลยนะครับกดข้างล่างมันจะขึ้นมาทั้งหมดหกช่องหกช่องนี้จะประกอบด้วย เอส ที Care เอส ที Care คือดูแลหลังการขายแจ้งซ่อมแจ้งอะไรกดเข้าไปในนั้นตรงนั้นก็จะเป็นห้องพิเศษให้ลูกค้าเข้าไปสู่แผนกดูแลหลังการขายกดไปที่ เอส ที Complain ถ้าโฟร์แมนไม่ไปตรวจงานนะครับช่างขาดงานไม่ทำงานเข้าไปที่ เอส ที Complain เข้าไปแจ้งได้เลยนะครับจะมีอีกฝ่ายนึงคอยไปตรวจสอบอีกฝ่ายนึงด้วยเพื่อคุณภาพของบริษัทเรานะครับขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากไว้นะครับและพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ